รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องไปในโลกดิจิทัล
ท่องไปในโลกดิจิทัล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนะครับ ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
อาจารย์สุภเดชครับผม
นี่เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการที่จะนำเอาเรื่องราวของคำศัพท์ต่างๆ บนโลกดิจิทัลมาให้คุณได้เรียนรู้กันนะครับ อาจารย์สุเดชสับมือรัวๆแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคำศัพท์ในโลกดิจิทัลเนี่ยที่มันเป็นศัพท์เทคนิคศัพท์ทางเทคโนโลยีเนี่ย
คำศัพท์ อ่ะ
มันมีเยอะมากๆรายการของเรานะครับทำ52
ใช่
ตอนนะครับ เชื่อไหมครับว่าไม่หมดครับ
ไม่หมดนะ
<laughs> เราเลือกมาได้แค่บางส่วนเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเพลิดเพลินกับการนำเสนอของเราและได้ความรู้มากขึ้นอย่างแน่นอน
อ่ะ
เรายังอยู่ในซีรีส์ของคำศัพท์ที่น่ารู้ในโลกอินเทอร์เน็ตแหมเกือบเป็นโรคแล้ว
อ่ะ
<laughs> ในโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ในโลกอินเทอร์เน็ต วันนี้เป็นหมวดอะไรครับ
วันนี้เป็นโหมดของสัญญาณ Wi-Fi
เรื่องของอะไรนะการส่งข้อมูลแบบไร้สายนั่นเอง
<laughs> ฮะ นี่ฮะทุกบ้านใช้เน็ตแบบ
อืม
Wi-Fi หมดไม่มีใครมาเดินสายแลนหรือสายแลนไม่ต้องเดินมาหาเราแบบอาจารย์สุภเดชว่าอีกต่อไป
แหม
<laughs> แต่คนนี้เขายังรับจ้างเดินสายแลนอยู่นะฮะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
ติดต่อได้นะครับ
อ่ะครับ
นะครับเอามาดูศัพท์คำแรกเลยครับ Wi-Fi นี่นะฮะ
Wi-Fi เนี่ยเป็นชื่อของมาตรฐานการส่งข้อมูล แบบไร้สาย
ครับ
นะครับชื่อว่า Wireless Fidelity นะครับ Wi-Fi นะฮะ
Wireless Fidelity ฮะ
ทีนี้เนี่ยก็มาตรฐาน Wi-Fi เนี่ยก็มีมาสักประมาณช่วงประมาณปลายปี 90
โอ้
ผมจำชัดๆไม่ได้ว่าประมาณปีไหนแต่ว่าเข้ามาในประเทศไทยประมาณปี
ครับ
2000
โอ้โห นี่
โดยที่Wireless เนี่ย มาพอมันส่งสัญญาณไร้สายได้เนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่ามันเกิดความสะดวกในการใช้งานมากขึ้น
เอาแน่นอนสิเรามีอุปกรณ์อะไรเราก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ นะเมื่อก่อนนี้แบบว่าซื้อมาต้องมานั่งดูว่าตัวนี้มีสายแลนไหม
แต่เมื่อก่อนสมมุติว่า ย้อนไปในปี 2000 นะครับ
ครับ
ตอนพี่ยังใช้เดสก์ท็อปตั้งโต๊ะอยู่
ครับ
พี่อาจจะนึกไม่ค่อยออกกับการ กับการต้
ต้องมีไร้สาย
องมีไร้สาย
เพราะเราก็ลากเน็ตมานะ เราลากโมเด็มมาตั้งจนบนเครื่องเรานะเราก็ต่อสายแลนสั้นๆเข้าเครื่องเราเราก็ทำได้แล้ว
หรือไม่อันนั้นไม่ใช่สายไลน์ด้วยสมัยนั้นเราต่อโมเด็ม 56K อยู่เลยอะ
ใช่
เน็ตความเร็วสูงในประเทศไทยตอนปี 2000 น่ะ
เออ
ยังแทบไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลย เอ๊ะแล้วตอนนั้นเราใช้โทรศัพท์มือถือเราไม่มี Wi-Fi กันใช้หรอ
ไม่มี
เอ๊ะแล้วเราใช้อะไรกันอ่ะ
3310 มี Wi-Fi ไหนกันเรา
เออเราไม่ได้ใช้เน็ตบนมือถือนี่
ไม่มีเน็ตด้วยซ้ำไป
โอ้ใช่ใช่ใช่ผมนึกออกแล้ว
ทีนี้ Wi-Fi มีอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมไหมครับรบกวนพี่หลามเปิดมาถัดหน้าถัดไป
นะฮะ นี่ครับ Wi-Fi ก็จริงๆแล้วมันเป็นคลื่นสัญญาณที่ส่งไปในอากาศ มันก็จะต้องมีเรื่องของความถี่ว่าเราใช้ความถี่เท่าไหร่ ความถี่เนี่ยเขาวัดเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
Wi-Fi เนี่ยจริงๆแล้วที่เราใช้กันอยู่ในบ้านเราเนี่ยตอนนี้มันมี2คลื่นความถี่เขาเรียกว่า Dual Band
ครับ band คือคลื่นวิทยุ
นะ ครับ
ทั้งสองคลื่นนี้แตกต่างกันยังไง
ฮะ
2.4 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมันเป็นคลื่นเราเรียกเป็นคลื่น Open ก็คือ
ทั้งสองอันก็ Open นะ
Open ทั้งคู่ครับแต่ว่าเราเรียก Unlicensed แล้วกัน Unlicensed หมายถึงว่า
Unlicensed
ใครก็สามารถเอาอุปกรณ์ มาทำงานบนคลื่นความถี่นี้ได้เพียงแค่มาขออนุญาตแต่ไม่ต้องซื้อสัมปทาน
เขาเรียกว่าคลื่นความถี่สาธารณะ
ครับผมนั่นแหละครับ
นะฮะซึ่งกำหนดโดยมาตรฐานทั่วโลกนะทั่วโลกคืออุปกรณ์ที่จะใช้
ใช่
wireless ได้โดยที่ไม่ต้องไปขออนุญาตเป็นการเฉพาะเจาะจงให้ใช้2คลื่นนี้
อ่ะ ใช่
ครับ
คือ 2.4 กิกกับ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ
ครับผม
ในช่วงแรกที่บอกไปนะฮะ Wi-Fi เนี่ยก็มี
ฮะ
2.4 กิกะเฮิรตซ์ขึ้นมาแล้วก็มี Channel ในการใช้งานทั้งหมดอ่ะถ้าเป็นประเทศไทยคือ 13 Channel
นี่ผมไปให้ดูเลยเนี่ยนี่เห็นไหมฮะช่อง
เดี๋ยวเราข้ามไปดูนี่
Channel เนี่ยมันต่างกันเยอะมาก
ใช่ครับ
นะฮะตัว Wi-Fi ที่เป็น 2.4 เนี่ยมันจะมีแบบว่า Channel หรือว่าช่องที่สามารถใช้งานได้เนี่ยมีอยู่แค่ 13 เอง
ประเทศไทยใช้ได้ 13 ญี่ปุ่นใช้ได้
ฮะ
14 อเมริกาใช้ได้ 11 อันนี้แล้วแต่กฎหมายแต่ละประเทศว่าเขากำหนดความกว้างสัญญาณไว้เท่าไหร่
โอ้โห ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ย
ฮะ
เราก็จะเห็นว่ามีตั้ง 13 Channel เยอะจังเลย
ใช่
เราก็จะอยู่ตรงไหนก็ได้มั้ง
ฮะ
นั่นคือสมัยหลายปีก่อน10 กว่าปีก่อน
อืม
สมัยนั้นเราเรียกว่าไม่มีคำว่า Channel กวนกันเพราะว่าอะไรครับ
ฮะ
นานๆจะมีสักออฟฟิศหนึ่ง
ที่มาชนกัน
ซื้อเราเตอร์มาติดตั้ง
<laughs>
นานๆมากคือเพราะว่าในยุคสมัยนั้นมันไม่ใช่แค่ต้องซื้อเราเตอร์มาติดตั้งนะ
ครับ
ตัวอุปกรณ์ปลายทางก็ต้องรับได้ด้วย
ใช่
ดังนั้นเนี่ยโอ้โหการ์ดใบหนึ่งอายุที่ผมทำงานแล้วก็แบบพอจะมีอันจะกินพอซื้อเองได้นะ
ครับ เป็นไงฮะ
เราเตอร์ธรรมดาก็ตัวละ 6,000 ละ
โอ้โห
แล้วโน้ตบุ๊กนี่ต้องซื้อเครื่องใหม่ที่มีรองรับ chipset Centrino ที่แบบมี wireless ในตัว
อ่าฮะ
ครับนะการที่จะมีอันจะกินได้อย่างระดับนั้นนะมันน้อยนะในยุคสมัยนั้นแต่ปัจจุบันนะฮะอะไรก็มี Wi-Fi กันหมดนะครับดังนั้นความถี่
นี่
2.4 กิกจึงเกิดอาการ Channel เต็ม
ใช้ไม่พอแล้ว
ไม่พอใช้แล้ว
ทำให้เราต้องหนีไปอีกคลื่นหนึ่งที่เป็น dual band คู่ของเขานั่นก็คือ5 กิกะเฮิรตซ์
ทาง IEEE นะครับผมก็คือหน่วยงานที่ทำการออกมาตรฐานเกี่ยวกับด้านมาตรฐานวิศวกรรมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็บอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะ Open เราจะเอาความถี่สาธารณะอีกอันนึงมาใช้งาน
ครับ
แล้วเราก็จะกำหนดเผื่อเอาไว้นานๆเลย
นี่เอาแบบใช้กันชั่วลูกชั่วหลาน
ไม่พอแล้ว
<laughs> ตัวนี้ก็ไม่พอ
ก็คือตัว5 กิกะเฮิรตซ์นะครับเขากำหนด channel เอาไว้ที่เยอะมากๆคือ
ฮะ
channel 36 ถึง channel 165โดยที่แต่ละ channel ห่างกัน 20 เมกะเฮิรตซ์
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เราใช้งานได้ถึง 25 channel
โอ้โห
มันจะมีพอชั่นที่มันเขาเว้นเอาไว้แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 25 channel
เนี่ยดูรูปได้เขาแบ่งเป็น 3 แถวนะฮะดูรูปที่ประกอบนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็น
ครับผม
3 แถวนี้เห็นไหมฮะเห็นว่า5กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมีช่องสัญญาณเยอะกว่านั้นอีกนี่แค่ band แรกของ5กิกะเฮิรตซ์ตอนนั้นจริงๆ5กิกะเฮิรตซ์มีหลาย band อีกใช่ไหมฮะ
อันนี้เนี่ยครบ
มี high band low band อีกนะ
เนี่ยครบแล้วเนี่ย
อันนี้ครบเลย3 band เลย
3 band แล้วนะครบแล้ว
3 band เลยนะฮะ low high low band แล้วก็
อ่าฮะ
medium 3ช่วงเลยฮะ
ก็ อุปกรณ์ network รุ่นใหม่ก็จะรองรับมาตรฐาน Wi-Fi ซึ่งมาตรฐาน Wi-Fi ก็จะมีชื่อแปลกๆออกมานะฮะ
ใช่ โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดู
อันนี้ให้ดู
เรื่อง band นิดหนึ่งไปดูนะฮะนี่ฮะ
อันนี้คือความถี่แบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์
เนี่ย 2.4 เนี่ยสังเกตว่าที่อาจารย์สุเดชว่าใช้ได้แค่3ช่อง
ที่
คือถ้าเส้นมันโค้งมาไม่บรรจบกันไม่ให้ชนกันเลยแม้แต่น้อยเนี่ยมันคือ1 6 11เท่านั้น
คือในหนึ่งพื้นที่เนี่ย
ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะใช้ได้ 11 Channel ได้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเวลา
ครับ
Wi-Fi มาตรฐาน B เนี้ย
ครับ
มันใช้ความถี่5 กิกะเฮิรตซ์ มันใช้ความถี่5 เมกมันน้อยมาก
อืม ใช่
มันก็มี Channel แตกย่อยได้แต่พอต่อมาภายหลังเนี่ยเรามี
ใช่
Wireless เป็นมาตรฐานที่มันสูงขึ้น
ครับ
มันก็จะมีใช้การใช้ bandwidth คือถนนที่มันกว้างขึ้นพอถนนกว้างขึ้นปุ๊บไอ้พื้นที่ที่มันจะมีจะใส่ถนนมันก็ไม่พอแล้ว
อ๋อ เออ
นั่นแหละครับดังนั้นเขามันจะมีภาษาบนวงการ network เรียกว่า non overlapping channel คือ channel ที่ไม่คล่อมกัน
ว่า อ๋อ ไม่คล่อมกันเลย
ก็จะมี 1 6 11 เท่านั้นดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน
นี่ ครับ
ถ้าคุณอยากจะเซตอุปกรณ์ Wi-Fi ที่ 2.4 กิก
ฮะ
คุณกรุณาเซตที่ 1 6 หรือ 11
เอาให้อยู่กันอย่างนี้เลยจะได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน
เอาไว้ คือเพราะว่าอะไรเพราะว่า
นะ
non overlapping channel เนี่ยเวลาที่อุปกรณ์ Wi-Fi มันคุยกันนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันมีชนใน channel เดียวกันนะ
ครับ
เขาจะรอกัน
อืม
ถ้ามันจะมีมาตรฐานรองรับไว้ว่าถ้าเกิดชนใน channel เดียวกันมันรอกัน
อ่า
มันผัดคิวกันเอ้ยแป๊บหนึ่งนะขอฉันคุยก่อนเดี๋ยวนายรอแป๊บหนึ่ง
นี่คือเหตุผลว่าทำไมพอชนกันปุ๊บมันช้าลงหรือมันทำงานช้าลง
แต่ถ้าสมมุติว่าผมมี channel 1 แล้วก็มี
ครับ
channel 3 อยู่ข้างๆเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยมันจะไม่รอกันละ
มา
แต่ว่ามันจะเป็น noise แทนอารมณ์เหมือนผมพูดพี่หลามก็พูดพร้อมๆกัน
คุณลองพูดดิ
เนี่ย ไม่มีใครฟังกันรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วเวลาที่เราฟังกันไม่รู้เรื่องเราทำไงครับ
เราก็
พูดใหม่ได้ไหม นั้นแทนที่ว่า
ต้อง
Data ที่มันส่งไปได้มันจะต้องเป็น Data ที่มันใช้งานจริงอ่ะมันต้องมา retransmit retransmit
วิ่งไปวิ่งกลับ
มันก็ต้องขอส่งใหม่ขอส่งใหม่อยู่เรื่อยๆอ่ะ
โอ้มันเลยไม่ work เลย
เขาก็เลยไอ้นี่แหละทำไอ้เจ้า Wi-Fi ไอ้ตัว5กิกออกมา
5กิกะเฮิรตซ์ออกมา
5 กิกมี channel มากขึ้น
นี่ฮะผมสงสัยมันจาก 2.4 มันมีแค่ 13 Channel มันก็คือไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็น 2.5 เนี่ยให้ผมให้ดูนะฮะแล้วมันก็ไปถึง 2.5 กิกะเฮิรตซ์มันก็มีแค่ 13 Channel แต่ทำไมพอเป็น5กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมันถึงมีช่องเยอะขึ้นมากมายขนาดนี้มันซอยช่องได้ถี่กว่า
เพราะว่ามัน
เพราะความถี่มันสูงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมันก็ซอยได้เยอะกว่า แปลกดีนะอันนี้เรื่องของคลื่นความถี่เราก็อาจจะไม่ได้รู้ลึกอะไรเท่าไหร่นะครับ
จริงๆ 2.4 เขาไม่ได้ 2.4 เต็มถึง 2.5 มัน 2.4 มันสตาร์ทที่
ครับ
2412 แล้วไปจบอยู่ที่ เท่าไหร่นะ 60 เมกะเฮิรตซ์ที่หลังแค่นั้นเองคือมัน allocate ไว้น้อยครับ
ใช่ครับนะฮะทีนี้พอสัญญาณมันชนกันในบ้านเราเนี่ยมันก็ต้องมีการขยายสัญญาณเกิดขึ้น มันก็เกิดศัพท์เทคนิคเกิดขึ้นใหม่อีก มี access point อย่างงี้ repeater อย่างงี้ มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นความทรมานในการใช้งานยุคหลังๆ มากกว่า
ครับ
คือพอสักประมาณสักปี 2005 2008แถวๆเนี้ยครับ
ครับผม
การใช้งาน Wi-Fi เริ่มที่จะแพร่หลายมากขึ้น เพราะว่าเป็น ณเวลานั้นเป็น Wi-Fi มาตรฐาน N น่ะเริ่มมาแล้ว
ครับ
พอ Wi-Fi มาตรฐาน N เริ่มมาปุ๊บมันมี bandwidth ที่มากขึ้น เราอาศัยอยู่บนมันได้แล้ว เราสามารถที่จะเปิดเว็บ
ครับ
เราสามารถที่พอจะดู YouTube ก็ได้แล้ว
ครับ
เราทำอะไรกันได้ระดับหนึ่งแล้วบนนั้นอ่ะมันก็เลยมีคนที่แบบว่าอ่ะงั้นเราจะใช้ Wi-Fi กันเป็นหลักกันแล้วในบ้านอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งเลยครับ ที่เป็นปัญหาของ Wi-Fi เนี่ยนั่นคือ coverage area หรือพื้นที่ในการที่สัญญาณมันจะไปถึง
พื้นที่สัญญาณที่มันจะแผ่ไปถึง นะฮะพอมันแผ่ไม่ถึงมันก็ต้องขยาย
มันก็ต้องขยาย
อ่า
ณเวลานั้นมันก็มีคนไปคิดเรื่องของการทำrepeater ขึ้นมา
อ่า
คิดซะว่ามันเหมือนกับเป็นน้ำอะครับ
ครับ
สมมติถ้าเป็นคลื่นนี้วิ่งไปถึงปึ้งหนึ่งแล้วคลื่นมันจบสุดอยู่แค่นี้
มันจบตรงนี้
มันจบแค่นี้
อ่า
มันก็จะมีเหมือนสถานีตัวหนึ่ง
ฮะ
ที่จะคอยที่จะเด้งคลื่นต่อฟึ้งไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อมันชิ่งอย่างนี้นี่เอง
repeater เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีช่วงแรก ๆ ที่มันมีข้อจำกัดเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับผมเรื่องของการความช้าบ้าง channel อะไรพวกนี้บ้างมันมีข้อจำกัดเยอะมาก
ครับ
หลังๆเนี่ยเขาไม่มีใครทำ repeater แล้ว
อ่า
เขา
ส่วนใหญ่เขาก็จะลากสายแลนมา
เขาจะลากสายแลนมากัน
แล้วมาจุดที่เราต้องการแล้วใช้ access point นะฮะส่งสัญญาณเป็น wireless อีกทีหนึ่ง
ใช่
อย่างเงี้ยดีที่สุด
อย่างนี้ดีที่สุด
อ่า
แต่ก็มีเหมือนกัน
ครับ
แบบก็มันเดินไม่ได้ บ้านมันเดินไม่ได้มันก็ต้องใช้
ฮะ
wireless สะท้อน wireless
โอ้โห
มันก็มีเทคโนโลยีใหม่
ฮะ
อย่างเช่นเป็น Mesh Wi-Fi
อ๋อที่มันเกี่ยวกันเป็นใยแมงมุมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้ต้องไปมีตอนหน้า
เดี๋ยวมีข้างหลัง โอเค
หลังๆนะฮะ
ครับผมเก็บเอาทดเอาไว้ก่อนทดเอาไว้ก่อน
นะทีนี้ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์สุเดชพูดมาคำหนึ่งครับ wireless N
อืม
เอ๊ะมันเป็นอะไรกับลูกชิ้น N อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
ครับผม
เรามาดูคำนี้กันดีกว่าครับ มาดูภาพต่อไปนี่ฮะ นี่คือชื่อเรียกของมาตรฐาน Wi-Fi เพราะว่าเราจะมี Wi-Fi มายาวนานหลายปีแล้ว แต่ละรุ่นแต่ละสมัยมันก็สามารถพัฒนาและเพิ่มความเร็วของตัวเองได้
อ่ะ
ยุคแรกๆก็เรียก Wi-Fi A นะฮะ Wireless A แล้วยุค2 Wireless B Wireless G แล้วก็มา Wireless N ล่าสุดนี่เป็น Wireless AC
อ่ะ
โอ้โห อันนี้คือชื่อเรียกมาตรฐาน
ถูกต้องครับ
เวลาใครเรียกแล้วอยากรู้ว่าตัวไหนแรงกว่า ให้นึกถึงภาพตัวนี้ไว้ภาพข้างๆนี้
อ่ะก็คือความเปลี่ยนแปลงของมันคือเรื่องของความถี่ที่ใช้งาน
ครับ
กับความเร็วที่ได้
นี่
Wireless A เนี่ยวิ่งอยู่บน5 GHz
ครับผม
แต่ว่า 5 GHz นี้จะอยู่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น
โอ้
แล้วก็
งั้นบ้านเราจะมาเริ่มต้นที่ B เลย
บ้านเราจะไปเริ่มต้นที่ B ครับ
ครับ
ส่วนฝั่ง B เนี่ยของบ้านเราเนี่ยก็คือเป็น
ฮะ
2.4 กิกะเฮิรตซ์
ครับผม
ความเร็วสูงสุดทางทฤษฎี
เท่าไหร่ครับ
11 เมกครับ
11 เมกโอ้โหนี่สมัยเน็ตแบบว่ายุคเริ่มต้นนะ
โอ้ยสมัยนั้น แต่ไม่แน่นะผมเชื่อว่านะ Wireless B สมัยก่อนอาจจะเร็วกว่า Wireless N สมัยนี้ก็ได้นะ
เพราะว่าไม่มีคนใช้
เพราะมันไม่มีใครมากวน
<laughs> จริง
Wireless B คือความเร็วสูง 11 เมกนะครับ
ฮะ
ถัดมาเป็นยุคที่แบบบ้านเราเฟื่องฟูแล้ว
อ่า
เพราะว่าอะไรชิปเซ็ต Intel Centrino ที่มันขายกับโน้ตบุ๊กที่มันทำให้โน้ตบุ๊กมันมี Wi-Fi เนี่ย
อ่า
มันอยู่ในยุคนี้แหละ
อุปกรณ์ที่จะรับ wireless ได้เริ่มมาแล้ว
นั่นก็คือเป็นมาตรฐาน Wireless G ครับ
Wireless G
ความเร็วสูงสุด 54 เมกะบิต
54 เมกโอ้นี่สูงละ
วิ่งบนความถี่ 2.4 กิกเหมือนกัน
เราใช้ Wireless G กันนานมาก เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเน็ตที่มาบ้านเราเป็น ADSL เนี่ยก็ 10 กว่าเมกมันยังไงมันก็ไม่เกิน
ไม่ถึงสมัยนั้นไม่ถึง 10 เมก
ไม่ถึงด้วยมัน
ไม่ถึงเมกด้วย
เน็ตมาแบบยังห่างกันเยอะ
512K บ้าง 1 เมกบ้างแถวนั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้น Wireless G เนี่ยจะมีอยู่ในอุปกรณ์ที่อยู่ในระยะเวลานานมากๆนะฮะ
ใช่แต่ว่านั่นสมัยนั้นนะจะสังเกตได้ว่าจะมีเหล่าผู้คน
เป็นไงฮะ
ที่แบบหิ้วโน้ตบุ๊กไปตามร้านกาแฟ
<laughs> นะฮะ
ซึ่งมีอยู่ไม่กี่ร้านหรอกที่มี Wi-Fi แล้วเขาก็จะไปแบบซื้อกาแฟ
<laughs> ฮะ
แก้วละ160 บาท
นี่
สมัยนั้น Starbucks ยังไม่เข้าแต่เป็นร้านอะไรก็ไม่รู้อยู่แถวเอกมัย
ยังไม่เข้าครับ เป็น สตาร์บัง
ไม่ใช่
<laughs>
นะครับเขาก็จะแบกโน้ตบุ๊กไปที่นั่น
ครับ
แล้วเขาก็จะเล่น Wi-Fi ทำเหมือนมีแบบว่าแต่ณเวลานั้นเนี่ยจะบอกว่าใครๆที่มีโน้ตบุ๊กแห่กันมาที่นี่เหมือนกันหมด
ฮะ ครับ <laughs> ก็พินาศกันไป
พี่นาก็มีใครจะมีใครเล่นได้ทุกคนก็เปิดโน้ตบุ๊กมาแล้วก็เหมือนจะมีเน็ต
ฮะ
แต่จริงๆพิมพ์ Word
<laughs> ทีนี้ทุกวันนี้เราใช้อยู่เป็น Wireless AC นะฮะ
ใช่ครับ
AC ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แล้วมันก็จะมีตัวเลขต่อท้ายอีกมี AC 1200 AC 1900 AC 2600 มันก็จะแรงต่อกันไปเรื่อยๆ แต่อยู่ดีๆ อะไรสมาพันธ์ Wi-Fi หรืออะไร consortium อะไรของเขาเนี่ย
W3C ครับ
อยู่ดีๆ เขาก็เปลี่ยนวิธีการเรียกหมดเลยครับ ยกเลิกหมดเลยบอก ABGNAC ที่คุณเรียกมาในอดีตทั้งหมด เราขอยกเลิก เราขอเรียกใหม่เป็น Wireless 1 2 3 4 5 6 โอ้โห งงเลยครับ นี่ฮะ เราจะเรียกเป็นแบบนี้แทน
ก็ wireless A คือ 1 wireless B คือ
ฮะ
wireless 2 wireless
ใช่ใช่นี่ผมมี
G คือ wireless 3
ฮะ
Wi-Fi 3 N ก็คือเป็น
ฮะ
Wi-Fi 4 5 คือ
ครับ
Wi-Fi AC
ฮะ
แล้ว 6 นะเขาจะเป็นมาตรฐานใหม่ 802.11 AX
โอ้โห
ครับผมเร็วกว่านี้อีก
เอา แล้วมี AD ด้วยไม่ใช่
AD AX มันจะมี
จะเรียกเป็น 6 หมด
ผมว่าอาจจะมี 6 7 8 อะไรก็ว่าไป
ก็ไล่กันไปนะฮะ ทีนี้คนที่เคยเรียก Wireless N Wireless AC อาจจะต้องเรียกใหม่ละ เพราะว่ากล่องอุปกรณ์มันอาจจะทยอยเปลี่ยน
ผมว่าเราเรียกเหมือนเดิมแหละแต่แค่ว่าเราต้องมานั่งทำความเข้าใจมานั่งทดในหัวว่าไว้
อันนี้ 4 หรือ 5 หรือ 6 นะ
ผมคิดว่ามันจะไม่เอา มันจะไม่ขายแล้วล่ะไอ้ Wireless 4 เนี่ยในอนาคตนะ คือเขาก็สตาร์ทที่ Wireless 5 ไปเลย
ทุกคนทุกเครื่องเป็น 5 หมด
ก็ในอนาคตอุปกรณ์ที่มันจะปั๊มตามนั่นผมว่าน่าจะไปแบบ 5 ไปเลย N น่าจะไม่ทำแล้วครับ
ใช่ฮะ N ไม่ทำแล้วนะฮะ ลูกชิ้น N ไม่ทำแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ไปเป็น 5 เลย
เออ
นะฮะเอาล่ะวันนี้ได้เรื่องยากๆไปโอ้โห
ยาก
ไม่รู้ฟังแล้วเข้าใจกันบ้างไหมนะฮะ
กุมขมับขนาดคนอธิบายยังรู้สึกว่าจะอธิบายยังไงให้สามัญชนเข้าใจดี
อ่ะแต่ไม่เป็นไรช่วงต่อไปเข้าใจง่ายแน่เพราะว่าเราจะมาแนะนำแอปดีๆมีประโยชน์ให้คุณได้ใช้งานกันนะครับ
อ่ะ ครับผม
ช่วงแอปเด็ด7ย่านโซ แอปเด็ด7ย่านโซวันนี้ขอเสนอ Wi-Fi Analyzer
โอ้โห
คลื่น Wi-Fi เนี่ยมันเป็นคลื่นที่ลอยอยู่ในอากาศเรามองไม่เห็นครับเวลาเรามีปัญหาเรื่อง
ครับผม
Wi-Fi ใช่ไหมฮะคนส่วนใหญ่ก็จะต้องหาวิธีแก้ปัญหาแบบว่าไปซื้อเราเตอร์ที่แบบเสาใหญ่ๆส่ง
อืมอืม
ยาวๆแรงส่งเยอะๆ
อ่ะ
บางทีเราแก้ปัญหาไม่ถูกที่คัน
ใช่ครับ
เราเหมือนคนตาบอดที่แบบคลำทางไปเรื่อยๆผิดถูกบ้าง
เออ
วิธีการคือคลื่นมันมองไม่เห็นครับแต่เราใช้อุปกรณ์ที่มันสามารถรับคลื่นนั้นได้
อืม
มองเห็นได้
เออ
ใช้ตัวนั้นมองแทนลูกตาเรานั่นก็คือ Wi-Fi Analyzer ตัวนี้เองครับพอเปิดขึ้นมาปั๊บต้องบอกนิดนึงฮะแอปตัวนี้มีเฉพาะบน
อืม
Android นะครับ
ใช่ครับเพราะคือ
บน iOS ไม่มี
บน iOS ไม่มีแอปประเภทนี้เลยเพราะว่า Apple ไม่อนุญาตให้มายุ่งกับฮาร์ดแวร์ตรงส่วนนี้นะครับ
ใช่ ใช่นะครับ
อ่ะอธิบาย
ต้องใช้ Android เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเป็นสัญญาณ Wi-Fi
อืม
นะฮะสัญญาณ Wi-Fi มันเป็นแบบนี้ครับ
ก็เราเรียกว่า Wi-Fi เนี่ยเวลาเราเปิดขึ้นมาใช้งานนะครับมันจะมีเรื่องของ
ครับ
Channel มาเกี่ยวข้อง
โอ้โห
Channel ก็คือว่าตัว Wi-Fi ที่เรา
ฮะ
ให้บริการอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันจะทำงานอยู่บน Channel ไหน
ครับ
ซึ่งประเทศไทยสามารถใช้งานได้ Channel 1 ถึง 13 แต่มีข้อแม้อย่างนี้ครับ
นี่ ครับ
ปัญหาก็คือว่าเวลาเราเปิดขึ้นมา 1 อันเนี่ย
ฮะ
มันจะกิน bandwidth คือประมาณ 20 เมกะเฮิรตซ์
มันก็จะคล่อมไง
หนึ่ง
คุณดูตัวเลขคุณดูตัวเลขนี้ได้นะ
อืม อ่ะ
สมมติคุณตั้งไอ้ตรงกลางยอดโด่งที่สุดของไอ้เส้นโค้งนี่นะฮะ
อ่ะ
ไว้อยู่ตรงเลข 3มันก็จะคล่อมตรงมาถึงเลข 2 แล้วก็เลข4แล้วก็เลข1อะไรเงี้ยมันจะคล่อมมา
อ่ะ แล้วเลขหนึ่งด้วย อ่ะ คืออธิบายครับคือเรามี 13 Channel
ครับ
1 Channel คือ 5 เมกะเฮิรตซ์แต่ว่าเวลาเราเปิด Wi-Fi ขึ้นมา 1 อันอ่ะเราใช้ทั้งหมด
ครับ
20 เมกะเฮิรตซ์แปลว่าคุณมีซ้ายขวาอย่างละ 2
โอ้โหมันคุมพื้นที่ไป4ช่องเลย
ใช่ดังนั้นคือไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเราสแกนดูเพื่อนเราอยู่ Channel 1งั้นฉันอยู่ Channel 2
เฮ้ยไม่ได้มันยังชนกันอยู่ขามันยังเกี่ยวกันอยู่อย่างเงี้ย
ยังชนกันอยู่ขามันเกี่ยวกันอยู่ครับดังนั้นเนี่ย ถ้าให้ผมอธิบายก็คือว่า
ครับ
Channel ที่คุณควรจะ set up กันคือ 1 6 11 3 Channel เท่านั้น
นี่หลบหลีกกัน
แล้วถ้าเกิดว่ามันกวนจากนั้นทำไง ซื้อเราเตอร์ใหม่ครับ
ต้องไปแบรนด์อื่นละ
คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นแบบว่าคลื่นที่สวยงามนะฮะให้ไปเปิด
ฮะ
Wi-Fi Analyzer ในห้างฮะเปิดในพารากอนก็ได้ฮะแล้วจะเห็นว่ามันไม่เหลือ อะไรเลย
ใช่ แล้วคุณผู้ชมสังเกตนะครับ ความสูงความโด่งของ
อ่ะ
ไอตัวเส้นโค้งที่เราแสดงผลเนี่ยนะฮะมันก็มีความหมายเหมือนกันมันก็บ่งบอกได้ถึงความแรงของสัญญาณ
ความสูงหมายถึง ความแรงของสัญญาณที่มาถึงอุปกรณ์ที่คุณ test อยู่นะ
ใช่ ทีนี้คุณยืนอยู่ตรงไหนของบ้านท่านคุณกด
นะครับ
Wi-Fi Analyzer ขึ้นมา ถ้าความสูงของไอ้คลื่นเนี่ยมันเตี้ยๆแสดงว่าสัญญาณมาไม่ถึง
ทีนี้มันจะมีค่าตัวเลขที่บอกอยู่
มันเป็น dB อ่ะเป็น dB
จริงๆแล้วค่าพวกนี้เป็นค่าติดลบครับ
ครับผมติดลบ
ดังนั้นถ้า
ลบเท่าไหร่ดีอ่ะ
ลบที่ค่อนข้างสัญญาณที่ดีนะครับก็คือลบ30ถึงลบ50 นี่คือดีมาก
ครับ นะฮะ ดีมาก
เลย50ไป
ครับ
จนถึงสักประมาณ60เนี่ย
ฮะ
เรียกกลางๆ
เริ่มแย่แล้วมันจะเตี้ยมากแล้ว
70เนี่ยเรียกพินาศ ได้หลังจาก70ไปนี่คือช่างเถอะ
แผ่วบางเต็มที
คือแทนที่จะเล่นเน็ตนะฮะเอาเวลาไปแผ่เมตตาดีกว่า
แหมผมชอบคำนี้จริงๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใช้ Wi-Fi Analyzer แก้ไขปัญหาเน็ตในบ้านคุณได้ด้วย
ครับผม
นี่คือ1แอปดีๆที่เรามาแนะนำในวันนี้ครับ
ครับ
มาต่อกันด้วยช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับนั่นคือช่วง Unlock Digital ครับ
นี่
เป็นช่วงสกู๊ปพิเศษนะครับที่จะนำเสนอวิธีการทำสิ่งต่างๆให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น
โอ้
วันนี้ Unlock Digital ขอเสนอวิธีการใช้งาน Cloud Storage การเก็บข้อมูลเอาไว้บน
นี่
Cloud นี
ซึ่ง
่
มันก็จะกลิ่นตุๆหน่อยนะฮะ
ไม่ได้หมายถึงเหม็นคาวครับหมายถึง cloud ที่เป็นแบบว่าก้อนเมฆนี่นะฮะวิธีการแบบนี้ก็หลายคนสนใจอยู่อยากรู้ว่าทำยังไงเหมือนกันไปชมได้ที่สกู๊ปตัวนี้เลยครับ
เอา เมฆ
Unlock Digital.
ก้อนเมฆที่เราเห็นลอยไปลอยมาบนท้องฟ้า เกิดจากการรวมตัวและเกาะกลุ่มกันของไอน้ำ ในอดีตที่ผ่านมาคงไม่มีใครรู้ว่า ก้อนเมฆเหล่านี้จะกลายมาเป็นแนวคิดของการจัดเก็บข้อมูลแบบคลาวด์ในยุคปัจจุบัน จากปัญหาการจัดเก็บข้อมูลในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต ที่มีไม่เพียงพอ รวมถึงปัญหาความไม่สะดวกในการถ่ายโอนข้อมูลไปมาระหว่างเครื่องหลาย ๆ เครื่อง ระบบคลาวด์จึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อนำมาใช้แก้ปัญหาเหล่านี้ โดยเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของก้อนเมฆก้อนใดก็ได้ ที่มีอยู่มากมายเต็มท้องฟ้า และเมื่อใดก็ตามที่ต้องการนำข้อมูลที่อยู่บนก้อนเมฆลงมา ก็ทำได้ง่าย ๆ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นตัวกลางในการดึงข้อมูลเหล่านั้นมาใช้งานก็พอ จริง ๆ แล้วคลาวด์ก็คือการให้บริการด้านไอทีรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผู้ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างอิสระ เพราะระบบมีความยืดหยุ่นสูง สามารถใช้งานได้โดยไม่จำกัดสถานที่ ในระบบคลาวด์สามารถแบ่งชั้นการทำงานได้เป็น 2 รูปแบบ ประกอบด้วย ชั้นการประมวลผล และชั้นเก็บข้อมูล โดยในชั้นการประมวลผลจะเป็นการทำงานร่วมกับเซิร์ฟเวอร์จำนวนมาก ซึ่งข้อดีของชั้นนี้ คือเมื่อใดก็ตามที่ระบบมีปัญหา หรือเซิร์ฟเวอร์ตัวใดตัวหนึ่งเสีย ลูกค้าจะไม่ได้รับผลกระทบ เพราะระบบจะสลับไปใช้งานที่เซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นแทน ส่วนชั้นเก็บข้อมูล เป็นการทำงานร่วมกันของระบบเก็บข้อมูลแบบ SAN หรือ Storage Area Network ซึ่งเป็นระบบเครือข่ายการจัดเก็บข้อมูลด้วยความเร็วสูง รองรับการบันทึกข้อมูลด้วยสื่อหลายประเภท โดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ SAN อย่างน้อย 2 ตัวทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลเหมือนกันตลอดเวลา ดังนั้นหากเกิดเหตุขัดข้องเสียหายของอุปกรณ์หลัก จะสามารถย้ายไปใช้งาน SAN สำรองได้ทันที ทุกวันนี้ผู้ให้บริการในระบบคลาวด์มีหลายแห่ง แต่ชื่อที่คุ้นหูก็คงจะเป็น Dropbox Google Drive SkyDrive ซึ่งให้บริการรับฝากไฟล์ แชร์ไฟล์ให้กับคนอื่นๆได้ อย่างไรก็ตามเนื้อที่บนก้อนเมฆเหล่านี้มีจำนวนจำกัด หากคุณต้องการพื้นที่มากๆ อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เห็นไหมคะว่าในยุคปัจจุบันมีเรื่องราวเทคโนโลยีหลากหลายด้าน ที่เราต้องปลดล็อกความรู้และทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ อย่างน้อยวันนี้หากคุณเดินออกไปเห็นก้อนเมฆก็คงจะรู้แล้วว่า ก้อนเมฆในยุคไอทีเป็นอย่างไร
อันล็อกดิจิทัล
หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการท่องไปในโลกดิจิทัลนะครับ ติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ แต่ก่อนจะไปอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปติชม หรือว่าพูดคุยส่งความคิดเห็นของคุณเข้ามา ให้เราได้ทราบสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ติดต่อเราได้นะครับที่รายการโลกดิจิทัล ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 นะครับ เรามีเว็บไซต์ให้ชมรายการย้อนหลังได้ด้วยนะครับ www.etvthai.tv นะครับ แล้วก็ facebook.com/โลกดิจิทัล
อื้อหือ
เข้าไปเม้นเข้าไปแชร์ เข้าไปบอกสิ่งที่เราอยากจะดูได้เผื่อเราได้ข้อมูลมาเราเอามาทำให้คุณชมเป็นรายการในตอนต่อๆไป
ก็ยังได้
วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ในตอนต่อไปของโลกดิจิทัลนะครับ ก็ยังอยู่ในคำศัพท์ของเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตครับ มาดูคำศัพท์ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตและเว็บไซต์กันนะครับดูตัวอย่างกันนะครับ
เรามาถึงเรื่องของเว็บไซต์กันบ้างดีกว่า
อืม
โอ้โห โลกอินเทอร์เน็ตนี่ก็คือเว็บไซต์คือโลกที่ใหญ่มากที่ซ่อนอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนี่เป็นโลกในโลกอีกทีหนึ่ง
มันก็ไม่ใช่มันเป็นเหมือนปลายทางที่เราเข้าไปทำอะไรกันอะ
ใช่ยุคแรกๆของการเล่นอินเทอร์เน็ตของเราก็คือการเปิดเว็บไซต์นั่นเอง
ครับก็คือตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะก็คือสามารถที่จะเพิ่มตัว entry ของบล็อกเข้าไปได้
นี่
คุณก็พิมพ์ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์ได้ง่ายๆ
ใช่ครับสร้างโพสต์ขึ้นมาได้เลยนะฮะสมมุติว่าคุณอาจจะแบบว่าเป็นบล็อกเกอร์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวในชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาปุ๊บคุณนั่งรถมาคุณเจออะไรคุณถ่ายรูปสวยๆ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบและสนใจการออกแบบเว็บไซต์ ก็จำเป็นจะต้องรู้ก่อนว่า อาชีพนักออกแบบเว็บไซต์ หรือที่เรียกกันว่าเว็บดีไซเนอร์เหมาะสมกับตัวเรามากน้อยขนาดไหน
ติดตามชมให้ได้นะครับ
ติดตามชมไม่ได้นะครับ